สวัสดีค่ะ Miyako fonfon เองนะ คลิปนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ดีๆ น่าลองมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะต้องขออนุญาตด้วยนะ ใช้มือ ถือถ่ายเองอาจจะกล้องสั่นนิดนึงนะคะอ่ะคลิปนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะแนะนำเนี่ยจะเป็นครีมเข้มข้นสำหรับมาสก์หน้าในช่วงก่อนนอนนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ นี่ ตัวนี้คือ Molly Wink Perfect All in One White Mask นะคะ เรียกสั้นๆก็คือ Molly Wink White Mask นะคะ คุณสมบัติโดดเด่นของเขาเลยเนี่ยก็คือจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความเนียนใสนะคะ กระชับเต่งตึงแล้วก็ช่วยลดพวกสิวผดสิวอักเสบต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนผสมหรือว่าสารสกัดต่างๆเนี่ยจากธรรมชาติแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาผลิตในห้องแลบอย่างดีมีมาตรฐานแล้วก็มีอย.ด้วยฉะนั้นนะคะ ใครที่เป็นผิวแพ้ง่ายหรือว่ากลัวว่าครีมตัวนี้จะเป็นอันตรายกับผิวหน้าของเราหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เดี๋ยวฝนจะให้ดูแพ็กเกจของเขาจะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีแบบว่าเป็นหัวปั๊มแล้วก็มีฝาปิดอย่างดีเลย ในส่วนของเนื้อครีมนะคะ เข้มข้นมากๆ เวลาเราจะใช้เนี่ยก็คือปั๊มกดมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย กดปั๊มขึ้นมาแบบนี้แป้นี่ออกมาแล้วนะคะ เนื้อครีมจะเข้มข้นมากๆเลย แล้วก็วิธีใช้เนี่ยก็คือจะใช้ในช่วงก่อนนอนนะคะ วิธีทาเลยนะคะ ก็คือล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยก็ป้ายเนื้อครีมขึ้นมา แล้วก็แต้มไปเลย 5 จุด ทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ รอเขาซึมลงสู่ผิวหน้าของเรา แล้วก็เข้านอนได้เลย เขาจะทำหน้าที่นะคะ ไปบำรุงแล้วก็เติมพลังงานให้กับผิวของเราถึงขั้น DNA เลย ตื่นมาเนี่ยหน้าใสปิ๊งเรียบเนียนแน่นอน และใครที่แบบผิวแพ้ง่ายหรือว่าเป็นผดมีจุดด่างดำนะคะ รับรองว่าใช้ติดต่อกันเห็นผลแน่นอน แล้วก็หลายคนสงสัยนะคะว่าพวกครีมมาสก์อย่างนี้เนี่ย ถ้าหากว่าผิวหน้าของเราดีขึ้นแล้ว เราอยากจะแบบหยุดใช้อย่างเงี้ย มันจะกลับมาแบบมีผลข้างเคียงอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ไม่มีเลยนะคะ สามารถใช้ได้ต่อเนื่อง จะหยุดใช้หรือจะใช้ต่อเนื่องเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใครสนใจก็ไปลองซื้อมาลองใช้กันดูนะคะสำหรับตัวนี้นี่ให้โชว์อีกหนึ่งรอบ ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านบนกล่องนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ Molly Wink Perfect All in One White Mask หรือว่า Molly Wink White Mask นั่นเองนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ